Tammy หนูทำอะไรลูกทำการบ้านเหรอคะ ช่วงนี้เรียนออนไลน์หนูทำการบ้านเหรอ หืม Tammy เรียนออนไลน์เหรอลูก ช่วงนี้โควิดก็มาให้ไปโรงเรียน โอ้เขียนใหญ่เลยเขียนสวยด้วยสวยดูสิ โอ้โห หนูเขียนสวยด้วยดูสิ โอ้โหเขียนหนังสือสวยด้วยอ่ะเลยเลยลูก หนูเขียนโอ้เก่งจังเลย ทำการบ้านเองเหรอลูกหืม หนูทำการบ้านเองเหรอคะ ฮะทำการบ้านเองเหรอคะ ฮะ มีการบ้านเยอะไหมลูก หืม เขียนต่อเขียนต่อ ทำการบ้านต่อเร็ว ตั้งใจเรียนนะลูกนะ โอเคไหมคะ ตั้งใจเรียนนะ เขียนข้าวเขียนข้าว ทำการบ้านให้เสร็จ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องส่งครูนะเนี่ย เร็วๆตั้งใจเขียนเขียนให้สวยๆเขียนให้สวยๆลูก อืมตั้งใจเขียนเขียนให้สวยๆ นั่นแหละนั่นแหละเขียนให้สวยๆลูกลายมือให้สวยๆตั้งใจเขียน กอไก่ดูสิเขียนกอไก่หน่อยสิ กอไก่ขอไข่ ขอขวด ชอบเขียนหนังสือเหรอ Tammy Tammy ชอบเขียนหนังสือป่ะลูกหืม ชอบเขียนหนังสือป่ะคะ ฮะ ชอบเขียนหนังสือป่ะคะ ชอบไหมคะ Tammy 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 ฮะ อะไรนะทำดิ ไหนฮะอะไรนะ อ๋อกำลังใช้ความคิดเหรอคะ กำลังคิดอยู่เหรอคะ อ๋อ Tammy กำลังใช้ความคิดอยู่ พ่อเพิ่งชวนหนูคุย หนูกำลังใช้สมอง Tammy Tammy เป็นไรอะปากหนูเป็นไร ไม่เอาลูกไม่เอา ฮะ อันนี้อะไรลูก Arm แปลว่าอะไร Arm แปลว่าอะไรคะ ฮะ Arm อะไรลูก Arm อะไรนะ Arm คืออะไรนะ Arm แปลว่าอะไร ฮะ ติดทีวีแล้ว ติดทีวีแล้ว ทำการบ้านให้เสร็จ ทำการบ้านให้เสร็จ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ ให้น้อง Tammy ด้วยนะครับ